พบเห็นผู้ป่วยหรือผู้เป็นลมหมดสติไม่มีการหายใจแล้วที่จะต้องทำ CPR อย่างน้อยเราต้องเข้าไปถึงตัวคนไข้ตัวคนหมดสตินั้นก่อนนะฮะแต่ก็คือเบื้องต้น ถ้าเราไปเห็นเองโดยที่ว่าไม่มีคนเรียกหรือว่าร้องขอให้เราเข้าไปช่วยเนี่ยเราไปพบเองเจอเองเนี่ยเราก็ต้องประเมินก่อนดูสถานการณ์ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตัวคนป่วยคนที่หมดสติคนนั้นเพราะว่าอย่างน้อยคือมันอันตรายกับเราไหมระหว่างที่เราจะเข้าไปช่วยเขาไปถึงตัวเขาเขานอนทับสายไฟอยู่หรือเปล่าหรือว่าโดนอะไรที่จะมีส่งผลให้กับเราที่เข้าไปถึงเขาแล้วเราก็ได้รับบาดเจ็บหรือว่าอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย จากที่ว่าเราประเมินดูตรงนี้แล้วเข้าไปถึงตัวคนไข้ที่หมดสตินี้ได้แล้วเนี่ยอย่างปลอดภัย ก็ไปปลุกเขา ก็มือไปตบที่บ่าเขาสองข้างนะคุณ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 ถ้าเขาอืออาอาประมาณเหมือนกับว่ารู้สึกตัว ไม่ได้หมดสติ มีการตอบกลับเรามาจากที่เราตบที่บ่า นั่นก็คือเท่ากับว่าเขาน่ะไม่ได้ว่าหมดสติตรงนี้เราก็ต้องดูแล้วว่าเขาเป็นอะไรถึงได้มาล้มมานอนอยู่ตรงนี้ถ้าคุยกับเขาได้ และถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่ไปปลุกอย่างที่ กล่าวเมื่อสักครู่นี้ตบบ่าสองข้างแล้วเนี่ยเขาไม่ให้การตอบกลับกับเราเลยไม่หือไม่อือไม่ขยับไม่กระดุกกระดิกอะไรเลยตรงนั้นก็ เท่ากับว่าหมดสติน่าจะมีอาการจากเขาไม่หายใจแล้วล่ะ เราก็ หันซ้ายหันขวาตะโกน บอกให้คนที่อยู่ข้างๆเราหรือว่าคนที่มากับเราหรือว่า คนที่อยู่ใกล้เคียงนั้นน่ะ ช่วยโทรเบอร์1669เบอร์นี้คือเกี่ยวกับ คนเจ็บคนป่วยฉุกเฉินนะ แล้วก็แจ้งสถานที่บอกอาการ ให้กับผู้ที่จะมาช่วยเรากับรถพยาบาลกับทีมแพทย์พยาบาลชุดนั้นนะที่เขาจะมาช่วยเราอะแล้วก็เน้นเขาอีกอย่างหนึ่งว่าให้นำเครื่อง AED คือเครื่องกระตุกไฟฟ้าอัตโนมัติเนี่ยติดมาด้วยนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันเครื่อง AED เนี่ย ค่อนข้างที่จะสำคัญมากกับคนที่ต้องทำ CPR อะไรตรงนั้นนะแล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือเรานี่แหละวางที่บริเวณหน้าท้องของคนหมดสตินั่นนะและนับในใจ1ถึง10ว่ามีการขยับเขยื้อนกระเพื่อมขึ้นมาไหมกับตรงที่พุงเขาเนี่ยคือว่าคนไข้คนหมดสติเนี่ยนะเขาหายใจหรือเปล่าถ้าเขาหายใจตรงบริเวณพุงที่เราเอามือสัมผัสอยู่เนี่ยก็จะขึ้นลงจะมีความรู้สึกได้ ว่ามีการลมเข้าออกในร่างกายเขาในพุงเขาถ้าใน10วิที่เรานับ1ถึง10ในใจเราแล้วเนี่ยไม่มีการขยับเขยื้อนเลย ก็เท่ากับว่าเขา ไม่มีการหายใจหมดสติไม่หายใจแล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็หาจุด ระหว่างราวนม คือตรงกึ่งกลางหน้าอกเราอะนะที่มันจะมีกระดูก แผ่นใหญ่ๆ อยู่ที่หน้าอกเราเนี่ยแล้วตรงนั้นน่ะเราก็ใช้สันมือประกอบกับทำ CPR คือกดนวด ปั๊มหัวใจให้กับคนที่หมดสตินั้นและระหว่างนั้นน่ะที่เรารอทีม รถพยาบาลทีมแพทย์พยาบาลที่จะมาช่วยเราเนี่ย เราก็เริ่มทำไปตรงนี้ที่เรียกว่าปั๊มอย่างเดียวโดยที่ว่าเราไม่ต้องมีการช่วยหายใจ เพราะว่าอย่างน้อย คืออุปกรณ์ในการช่วยหายใจเนี่ย มันจะต้อง เป็นการที่ป้องกันสำหรับตัวเราเองด้วยเพราะอย่างหนึ่งคนที่เราไปพบเนี่ย ไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่พี่น้องเรา เราไปให้การ ช่วยหายใจนี่มันก็สุ่มเสี่ยงกับการติดต่อ 1 2ถ้าเป็นคนในครอบครัวเราพี่น้องญาติพ่อแม่เราตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าโรคติดต่อหรือว่าอะไรเราสามารถที่จะใช้เป่าปาก2ครั้งและทำการปั๊ม30แล้วก็เป่า2ปั๊ม30จำนวน5ครั้งอันนี้หมายถึงว่าในลักษณะที่ว่าเป็นคนในบ้านเรานะแต่ถ้าไม่ใช่คนในบ้านเราเป็นคนที่พบเจอโดยในที่ทำงานหรือในที่ตลาดในห้างใน อะไรต่างๆตรงนั้นเราเข้าไปช่วยเนี่ยก็คือปั๊มอย่างเดียวปั๊มรอ ทีมแพทย์พยาบาลที่มาช่วย1นาทีเราก็ปั๊มไปประมาณ100ถึง120ครั้งนะใน1นาที ลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร เนี่ยนะในจังหวะที่เราจะทำการปั๊มหน้าอกเพราะการปั๊มหน้าอกเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าปั๊มแล้วเขาจะฟื้นเขาจะรอดขึ้นมาอะไรตรงนั้นน่ะมันจะมีผลข้างเคียงอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราทำหน้าที่ ไปบีบไปนวดแทนให้หัวใจอ่ะสูบฉีดเลือดออกมาเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายกับการที่หัวใจหยุดเต้นไปเลยแล้วไม่ได้มีการขยับเขยื้อนเลือดก็ไม่ได้ออกไปเลี้ยงกับส่วนต่างๆของร่างกายมันก็จะทำให้การเสียชีวิตมันก็มาไวขึ้นแต่เราไปบีบไปนวดคือไปปั๊มหน้าอกเนี่ยก็เหมือนกับเราไปช่วยหัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วหลังจากนั้นมาพอทีมแพทย์พยาบาลมาถึงเขาก็จะไม่มีสารน้ำหรือว่าน้ำเกลือยาอะไรเนี่ยเอามากระตุ้นมาให้กับ คน หมดสตินั้นเป็นอันดับต่อไปนะฮะแล้วเสร็จแล้วอีกอย่างคือตรงนี้ช่วงนี้โควิด -19 ถ้าเราไปพบไปเจอ ตรงนั้นกับคนหมดสติที่เราจะต้องทำ CPR หลังจากที่เราประเมินแล้วเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำ CPR ช่วยด้วยการปั๊มหัวใจเนี่ย ถ้า มีอุปกรณ์หรือว่าคนใกล้เคียงที่มามีอุปกรณ์มาพร้อมจะช่วยหายใจคือการอันตรายเกี่ยวกับการฟุ้งกระจายของการหายใจของที่คนหมดสติเนี่ยมันอาจจะ ส่งผลได้ว่าถ้าเกิดว่าคนคนนั้น มีโอกาส สุ่มเสี่ยงติดกับไวรัสตัวนี้มา ไวรัสในทีเนี่ยนะตรงนี้นะและถ้าเราไป ทำ ด้วยการที่ช่วยหายใจเนี่ยการฟุ้งกระจายของเขาตรงนั้นนะมันก็จะทำให้มาติดกับคนที่เข้าไปช่วยได้แต่ถ้าคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยนะไม่ได้มีชุดป้องกันอย่างที่ป้องกันการติดต่อตรงนั้นได้นะฮะมันก็จะส่งผลให้กับการที่เราจะไปติดต่อจากเขาได้อีกเหมือนกันแต่วิธีการถ้าในระดับทีมที่เป็น รถพยาบาลระดับเบสิกของมูลนิธิ ตรงนี้นะฮะ อุปกรณ์เบื้องต้นที่เราจะทำได้ก็คือใช้สายแคนูล่าเป็นสายแคนูล่าที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นช่องเสียบจมูกเข้าไป สองอันนะฮะที่ใช้เสียบเป็นจมูกนะ เราเปิดออกซิเจน ตาม จำนวน3 ลิตรแล้วก็ใช้แมส ปิดปากคนไข้ และหลังจากนั้นเราก็ทำการ ปั๊มหัวใจแล้วก็รอทีมแพทย์พยาบาลมาตรงนี้ก็ช่วยการที่จะลดการฟุ้งกระจายในการหายใจของคนหมดสตินั้น เข้ามาติดต่อกับคนที่เข้าไปให้การช่วยเหลือได้ ก็เบื้องต้นนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา ตัวเราเองไม่ไหวที่จะต้องการที่จะอยากจะไปหาหมอหรือว่าต้องการคนช่วยนะฮะเบื้องต้นเลยนะก็คือว่าอย่างน้อยทุกบ้านหรือว่าทุกคนเนี่ยกับโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ที่ตัวเองก็จะมีกันอยู่แล้วนะก็กดที่สายด่วน1669นะฮะตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะ รับเรื่องแล้วก็จะ ประสานกับทีมแพทย์พยาบาลหรือหน่วยให้การช่วยเหลือเบื้องต้นตรงนี้ไป ให้การช่วยเหลือกับคุณหรือ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ โหลดแอปของ ปอเต็กตึง1418 ไว้นะฮะในมือถือคุณนะฮะโหลดไว้ในเวลาที่ตัวคุณเองไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็นคนสูงอายุหรือใครต่างๆก็แล้วกันที่จะอยู่ เวลาที่คุณ ฉุกเฉินเนี่ยคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยเห็นแอปของปอเต็กตึงเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะฮะกดเข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ พูดคุยสอบถามติดต่อกับคุณเราก็ให้ข้อมูลให้รายละเอียดและเสร็จแล้วหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแนะนำมีการบอกให้กับเรา และก็สามารถที่จะทำให้เรารอดกับภาวะตรงนั้นไปได้ครับ